สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาให้ดูการลงแรงของ อี เอ็ก ไอ ตูมตามนะครับ ก็ตามสเต็ป โดดแยก พี่ก็จะโดดแยกทุกเกมนะครับ ไม่ว่าเจอตึงหรือเจอไม่ตึง
Hidupku di dalam menggapai
ก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆ เพื่อนเราก็ ตายแล้วหนึ่งคนนะครับ จังหวะนี้ พี่ก็อยู่ห่างจากเพื่อน จังหวะนี้พี่มีเหรียญอยู่หกร้อยนะครับ ก็จะมาดึงเพื่อน ก็ได้มาเจอ คนเต็มที่นะครับ จังหวะนี้
Doa suci dari
เกือบคิด
duhai kasih tambatan hati.
จังหวะนี้เข้ามาประชิดแล้วนะครับน้องๆ พี่ก็จะรีบวิ่งไปดึงคนหนึ่งก่อน
Ku kenang lagi
แต่ดึงไม่ได้ครับ
saat
ถ้าดึงหมดตี้
perpisahan.
ถ้าน้องๆเจออย่างนี้ก็ต้องเล่นก่อนนะครับ เคลียร์ตัวใกล้ให้ได้ก่อน
Begitu tulus
อ่าตัวใกล้ดาว
akan cinta kasihku,
พอตัวใกล้ดาวเราก็ต้อง รีบวิ่งไปชุบก่อนนะครับหนึ่งคน ชุบยังไม่เสร็จเลยมาอีกแล้วครับ
Mungkinkah kau masih mengharapkanku?
ดีนะครับที่พี่ รีเฟกไว
Ini
ก็ไม่มีอะไรครับ วิ่งยิงไปเรื่อยๆ
dengan luka,
อย่าไปกลัวครับ เจอคนอย่าไปกลัว
gagal lagi apa yang
เพราะยิงไปเรื่อยๆ
cari?
วิ่งไปเรื่อยๆ
Tangis pedih tersimpan dalam hati.
จังหวะนี้ <coughs> เจอคนบวกกันอยู่นะครับ แล้วก็แจม อ้าว ได้มาหนึ่งตัว ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ได้มาสองตัว <coughs> อยากให้น้องๆดูช็อตต่อไปนะครับ มีคนขี่รถมาจากนอกแมป ซ้ายมือ เป้าไม่ล็อกด้วยนะครับ เพราะเอาตัวขับรถมา <coughs> ต้องสโคบยิงเอง เกือบขิดครับน้องๆ เกือบขิดจะชนแล้ว โอ้โห ดีนะล่วงก่อน เราก็ยิงไปเรื่อยๆ อันนี้แรงแกนนะครับ แต้ม